สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่ไบค์วันนี้ไม่ได้มีคลิปรีวิวของเล่นลงนะครับ เพราะว่า จริงๆกำลังตัดต่ออยู่ข้างบน แล้วอยู่ดีๆ ไฟตก คืออยากจะกรี๊ดเพราะว่ายังไม่ได้ save นะครับเออ ก็เลย จะกำลังจะสติแตกเพราะว่าตัดคลิปไปประมาณสิบกว่านาทีนะครับ เป็นคลิปรีวิวไฟแม่ ก็เลยไม่ได้ลงเลยเสียใจก็เลยโอเค มาคุยพูดคุยกับน้องๆดีกว่านะครับ ก็คือตอนนี้พี่ไบค์กำลังรู้สึกว่าพี่ไบค์อยากจะเล่น <laughs> เล่นสกุชชี่นะครับ ซึ่ง ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเล่นอะไรบ้างยังไง เพราะว่าบอกตรงๆว่าไม่รู้จักสกุชชี่ยี่ห้อไหนเลยนอกจาก iBloom นะครับ รู้จักแต่ iBloom อย่างเดียว แล้วก็วันก่อนที่พี่ไบค์เคยไปประมูลของญี่ปุ่นมานะครับ ที่มาเป็นร้อยๆอันนะครับ ตัวนั้นก็ขายไปหมดแล้วไม่ทันได้เล่นไม่ทันได้สะสม ไม่ทันได้เก็บอะไรเลย จริงๆชอบมีตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบหมีโคล่าแต่ ขายไปซะก่อน <laughs> ก็เลยแบบไอ้ทำไมไม่เก็บไว้อยากได้นะครับ รวมไปถึงพวก One Piece ต่างๆ ซึ่งพี่ไว้ขายไปอันละแบบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย แล้วน้องๆมาบอกว่ามันหายากมากราคามันแพงมากพี่ไว้สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ พี่ก็แบบเฮ้ยเสียดายจังเลยไม่ได้เก็บไว้เลยสักอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เลยอ่ะ รู้สึกว่าอยากจะเล่น ก็ เลยตอนนี้ที่ร้านอ่ะมันจะเหลือแค่อันนี้พี่แอบเอากลับบ้านมาหมดเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยเอากลับไปไปไปคืนที่ร้าน ก็อันนี้มันเป็นขนมปังไทยากิที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ซื้อมามันมีสีสี แต่ว่าพี่ไปก็ไม่รู้ว่ามัน slow มากขนาดไหน คือมันต้อง slow แบบ ค่อยๆอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมค่อยๆแบบฟูขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวพี่ก็เลย มาลองดูแต่ละอัน ซึ่งเหมือนแต่ละอันมันก็แบบ slow ไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยเหมือนสีชมพูอ่ะเดี๋ยวดูนะ อันนี้คือ slow ไหม มันก็นิดๆนะ มันก็นิดๆเนี่ยมันก็นิดๆอ่ะสีเขียวลองดูทีละสีเลย มันก็นิดๆนะมันไม่ได้แบบ เออเนี่ยมันมันมันแบบ slow แบบเล็กๆแล้วก็อันนี้สีดำ สีน้ำตาล แล้วก็ สีนี้ นะมันก็ค่อยๆแบบฟึบขึ้นมาตอนแรกมีเด็กๆมาถามว่ามันมีกลิ่นหรือเปล่าพี่ไบร์ทจะบอกว่ามันตอนแรกพี่บอกบอกน้องๆไปว่ามันไม่มีเดี๋ยวพี่จะลองมาแกะ test ดูว่ามันมีกลิ่นหรือเปล่าแล้วกลิ่นมันเหมือนกันไหมเริ่มจากสีชมพูก่อน มันเหมือนมีกลิ่นหอมๆเล็กๆนะเหมือนกลิ่นแบบสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยแต่มันแบบเล็กๆแบบกลิ่นแบบเล็กมากๆอ่ะ อันนี้ เหมือนไม่มีกลิ่นนะ อันนี้เหมือนไม่มีกลิ่นเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวจะแจกด้วยดูให้จบท้ายคลิปนะดูให้จบไม่ใช่ไม่ใช่ไปดูท้ายคลิปให้ดูให้จบ <laughs> มันเหมือนเล็กๆอะแต่มันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบกลิ่นจริงจังอะอ่ะอ่ะสุดท้ายแล้ว พี่โกบอกว่าอันนี้มีกลิ่นอะมีกลิ่นจริงหรือเปล่าพี่ไม่ได้ดม อืม มันเหมือนไม่มีกลิ่นนะ หรือเรามโนไปเองว่ามันมีกลิ่นแบบหวานๆหรือเป็นเพราะว่ามันอาจจะออกมาสักพักแล้วกลิ่นมันหายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันจะไม่แพงนะครับเนี่ยอุ้ยมันก็มีความสโลว์เล็กๆนะเนี่ย เห็นลองดูสิ นิดๆนะนิดๆอุ้ยแต่ก็โอเคอยู่นะ เออโอเคอยู่ วึบนี่นะครับ ก็น่ารักอยู่นะเป็นพวงกุญแจด้วยนะครับ แล้วพี่เอก็เลยไปซื้ออันนี้มา <laughs> เดี๋ยวน้องจะหาว่าพี่ตลก นี่ <laughs> พี่ไปซื้อสปองมานะครับก็ มันคือสปองที่เอาไว้ล้างรถแต่ว่าพี่ไบค์ซื้อมาแบบ หลายอันเหมือนกันนะพี่ไบค์กะว่าพี่จะเอามาลองต่อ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 แล้วก็ใช้สี สีอะไรนะสีอะคริลิกลองทาดูว่ามันจะเป็นยังไงอยากได้แบบสกุชชี่ที่มันเป็นอันใหญ่ๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือคือลองบีบอย่างนี้ดูนะแต่อันเนี้ยพี่ไบค์ว่าที่มัน slow มันเป็นเพราะว่าถุงพลาสติกมากกว่าเนี่ยดูดิ เนี่ย เหมือนแบบสกุชชี่ฟองน้ำสกุชชี่ฟองน้ำล้างรถเออเก๋ว่ะ <laughs> หรือ มันก็โอเคอยู่นะครับอันเนี้ย อืมแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไบค์จะเอามาต่อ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 กันหลายๆอันนะว่าจะได้ใหญ่ขนาดไหนแล้วแบบอยากจะทำสกุชชี่ที่แบบยาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องร้าน PonyThshop ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงวันเด็กก็คือวันที่สิบห้าจนถึงวันที่ วันเสาร์อาทิตย์ ที่สองของเดือนมกราคมปีสองพันสิบเจ็ดนะครับก็ใครซื้อครบห้าร้อยบาทนะครับก็จะมีสอยดาวซึ่งหนึ่งในรางวัลสอยดาวนะครับก็จะมีตัวสกุชชี่ตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งเอามาแจกให้สำหรับน้องๆที่ไปช็อปที่ร้าน Pony ที เอช Shop ชั้นหกพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับที่ร้านก็จะมีพวกม้าน้อยโพนี่มี Monster High เจ้าหญิงดิสนีย์นะครับรวมไปถึงมีสกุชชี่ด้วยนะครับแต่ว่าสกุชชี่มีเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงใครอยากดูรีวิวก็อย่าลืมกด subscribe ไปให้พี่ใบด้วยนะส่วนอะล่ะ คลิปนี้แจกดีกว่าแจกสกุชชี่ปลาหนึ่งตัวนะครับน้องๆที่พี่ใบจะจับรางวัลเนี่ย สามารถเลือกได้เลยอ่ะ กติกาว่ายังไงกติกาง่ายๆครับเพียงน้องๆแนะนำพี่ไบค์หน่อยว่าสกุชชี่มียี่ห้ออะไรบ้างที่น่าสนใจที่รู้สึกว่าพี่ไบค์ตัวเนี้ยพี่ไบค์ควรจะมีนะคะพี่ไบค์ควรจะมีนะครับอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นเอ่อรุ่นนี้ อ่าหรือเป็นยี่ห้ออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ไบค์แบบรู้จักแต่ iBloom อย่างเดียวรู้จักแต่ Peach iBloom อย่างเดียวนะสำหรับใครที่มาคอมเมนต์ด้านล่างบอกพี่ไบค์นะครับพี่ไบค์ก็จะจับฉลากวันไหนดีอาทิตย์หน้าแล้วกันเนาะมาจับฉลากนะครับแจกให้เลย สองรางวัลดีกว่าแจกสองรางวัลน้องๆคนที่ได้รางวัลก็สามารถเลือกสีได้เลยนะครับว่าอยากจะได้สีอะไรนะครับก็ ยังไงน้องๆก็ไปติดตามกิจกรรมได้ในเพจ Facebook ของ PonyThshop นะครับคือ Facebook สมัครง่ายนะครับหรือว่าใช้ Facebook คุณพ่อคุณแม่มาร่วมเล่นกิจกรรมก็ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยให้คอมเมนต์ในใน YouTube นี่แหละนะครับแล้วพี่ไบค์จะประกาศเสร็จปุ๊บค่อยเราค่อยติดต่อกันทาง Message เนาะโอเควันนี้พี่ไบค์คงต้องไปแล้วดีกว่าเพราะว่าจริงๆจะบอกว่ามีนัดไปเอาสกุชชี่คือพี่ไบค์สั่งไปแล้วแหละนี่คืออะไรคือสั่งมาก่อนไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่ามันมียี่ห้ออะไรบ้างนะครับแต่ว่าสั่งมาก่อนเพราะว่าอยากจะรู้ว่าแต่ละชิ้นแต่ละยี่ห้อแต่ละแบบแต่ละรุ่นมันเป็นอย่างไรนะครับก็ยังไงก็ยังรอน้องๆมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าพี่ไบค์ควรจะเล่นอะไรยังไงนะโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆอย่าลืมกด subscribe บ๊ายบาย <laughs>